คริสตัลช็อป ร้านเติมเกม rate สุดคุ้มไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy และ Grow Garden และ Ninety-nine in Forest สามารถสั่งซื้อใน Google และ Facebook ได้นะครับ สวัสดีครับ ผมนายครับผม วันนี้จะมาเล่น map หอคอยหลบหนีหอคอยทุงทุง แค่นั้นแหละ มาดูกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างครับคำอธิบายครับ คุณสามารถหลบหนีหลบหนีจากหอคอย Brainrot Brainrot ของทุงทุงได้หรือไม่ อ่า มาดูกันดูกัน ไหนเข้าดูดิ Escape from ทุงทุงนะครับ มีการ ล็อกอินด้วย มีการล็อกอินด้วย โอ้ยมันจะฟันกู เอ้ย มันจะฟันกู What อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ขำท่าเต้นมาก โอ้ยแหละ ทุงทุงวิ่งโคตรช้า โอ้ย แต่เมื่อกี้เกือบตกแล้ว เดี๋ยว ทุงทุงหายตัว ทุงทุงหล่น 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 ว้าว ทุงทุงหล่นไอ้เหี้ย เออ ไม่ได้ตายเพราะทุงทุง ตายเพราะเลเซอร์ โอ้โห นี่นะมีอีกมากมายนะ มีทุงทุง มีอะไรเนี่ย เบิ่มเบิ่มมาตับไปแน่ เอ่อ อะไรวะเนี่ย คอคอดีโล ตาลาเล่ ตาลาล่า อะไรวะเนี่ย โอ้โห นี่ครับ ปัง หนึ่ง ทำไมทุงทุงเดินย้อนกลับมาวะ อะไรตัวกูวะ อ๋อ ไอตัวแดง ตัวแดงตัวเรา ทำไมไอ้นั้นมีสามมาเลยวะนะ โอ้ยล่วง เอ ยังรอด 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 สงสัยทุงทุงตกเหมือนกัน ทุงทุงน่าจะตกเหมือนกันเป๊ะเลย นี่นี่เป็นไงอย่างตึงอะนี่นี่ไง นี่ไงเออนี่ไงรอดแล้วรอดแล้ว นี่ไงตัวหาเลยวะเนี่ย คาเมลปะ เออ เรียบร้อยคาเมลร่วง อุ้ย ร่วงตาม โอ้โหทุงทุงซาฮูร่า ทุงทุงซาฮูร่าอยู่หลังผมเลยอะ มันอยู่หลังกูเอ้าทุงทุงไม่ร่วง ทุงทุงไม่ร่วงคิดดู เอาทุงทุงร่วงแล้วแต่กูก็ร่วงตาม มันก็เดินย้อนกลับมาอีก <laughs> มันเดินย้อนกลับมา มันเดินย้อนกลับมานี่ไงมันเดินย้อนกลับมามันเดินย้อนกลับมา นี่เป็นไงรอดแน่เป็นไงหลบซิกแซกซิกแซก หลบซิกแซก นี่แหนแหนแหน เออเอสโออาร์ อะไรเนี่ยเลเซอร์เลเซอร์ขาวอ่ะ นี่มันคอกคดีโร่นี่มาโอ้โดนอะไรวะเมื่อกี้ คอกคดีโร่คอกคดีโร่ ทุงทุงซาฮูร่าโคตรกาก ใครแพ้นะบอกเลยโคตรกาก เออแต่ตอนนี้จะตายเพราะเลเซอร์มากกว่า ทุงทุงอยู่ไหนวะ อ้าว กูดูทุงทุงอยู่โอ้โห โอ้โหเออไปดีกว่าเฮ้ย